มาแล้วค่ะกับจรวดเจ้าปัญหานะคะ กิจกรรมการเล่นการร่อนจรวดนะคะ คุณครูสัญญากับเด็กๆตั้งแต่อาทิตย์ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆก็ทวงแล้วทวงเล่าค่ะทวงคุณครูแล้วก็ทวงคุณครูอีกค่ะว่าหนูจะเล่นจรวดเมื่อไรจะเล่นจรวดค่ะ คุณครูก็เลยต้องจัดให้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็มาเพิ่มกันมากขึ้นค่ะจรวดที่พับไว้เตรียมไว้ก็ไม่พอค่ะก็ต้องเลยมาพับจรวดเพิ่มขึ้นค่ะ ให้กับเด็กๆนะคะโอ้เพื่อแก้ปัญหาค่ะไม่งั้นคุณครูไม่มีการสอนค่ะเดี๋ยวก็ทวงคุณครูแล้วทวงคุณครูอีกค่ะเมื่อไรจะได้เล่นค่ะเมื่อไรจะได้เล่นค่ะ วันนี้ก็เลยจัดให้เลยค่ะ สมใจอยากเลยค่ะ จัดกันทุกคนเลยค่ะ เล่นกันให้สนุกสนานนะคะเอาไปไปไปดูไปดูค่ะ เล่นกันใหญ่ค่ะโอ้ยดีใจกันใหญ่เลยค่ะ ดีใจกับการเรียนด้วยค่ะ มาถึงเวลาเล่นจรวดค่ะเอาพุ่งเข้าไปค่ะพุ่ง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 ค่ะ โอ้โหสนุกจริง ๆ ค่ะ การได้เล่นแบบนี้โอ้โหอะไรเป็นอะไรที่สนุกมากค่ะจรวดธรรมดาที่พับที่คุณครูพับให้มันสนุกสนานจริง ๆ เลยก็เอาพุ่งเข้าไปค่ะพุ่งพุ่งพุ่งเข้าไปค่ะ สนุกกันไหมคะสมใจอยากแล้วค่ะ เอาพุ่งค่ะ ถึงเวลาเด็กผู้ชายพุ่งค่ะโอ้โหสนุกจริง ๆ เลยจรวดฉันลั่นไกลเหลือเกินโอ้ไปเก็บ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 ค่ะ สนุกจริง ๆ เลยเอาเล่นกันให้สนุกเลยนะคะ เล่นกันให้เต็มที่เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาทวงคุณครูอีกค่ะ มาทวงเมื่อไหร่จะเล่นจรวดค่ะเมื่อไหร่จะเล่นจรวดค่ะหนูอยากเล่นจรวดค่ะ คุณครูเมื่อไหร่จะได้เล่นจรวดค่ะเล่นกันให้เพลินเลยค่ะ เล่นกันให้เพลินค่ะ สนุกสนานกันให้เต็มที่เลยค่ะเด็กๆโอ้จรวดของใครจรวดของใครเก็บเข้าไปค่ะ เด็กๆเก็บจรวดของตัวเองด้วยนะคะโอ้โหสนุกจริง ๆ ค่ะ สบายแล้วคุณครูจะได้ไม่ต้องมาโดนทวงจรวดอีกแล้วนะคะเล่นกันให้สนุกสนานเลยค่ะ พุ่งไปเก็บไปค่ะพุ่งไปเก็บไปค่ะ ของใครไกลกว่ากันค่ะ ของใครร้อนนานกว่ากันค่ะเอาพุ่งไปค่ะพุ่งเข้าไปค่ะระวังใส่ตาเพื่อนนะคะโอ้โหสนุกกันใหญ่เลยค่ะ มาถึงเนาะจรวดของฉันปลิวไปตกน้ำค่ะร้องไห้สิคะคุณครูถามหน่อยค่ะมาคุยกันหน่อยค่ะมาคุยเหตุผลกันหน่อยค่ะเป็นอะไรคะคุณครู
นั่นไปเปียกน้ำเหรอคะ ซูโม่ซูโม่เปียกน้ำไหนโม่ดูจรวดซูโม่หน่อยไหนดูดิมันเป็นยังไงนะคะลูก มันเปียกน้ำมันเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย มันเปียกน้ำแล้วอ่ะโม่เอาใหม่ไว้อ่ะ เอาใหม่ไหมลูก
เอาใหม่จ้า